เขามาแจ้งด้วยตัวเขาเอง เขาบอกพี่ริวโมเอง ผมร้องไห้เลย ถ้าเขาไม่ผิดเขาไม่ยอมจำไว้เลยว่าโมจะไม่ไปไหนจนกว่า คนนั้นต้องยอมรับความจริง
ตานี่แดงแล้วร้องไห้อะค่ะเหมือนเขาเสียใจ
คิดถึงโมมันเนาะทุกคนคิดถึงคิดถึงจริงๆยิ่งดูรายการแล้วผมยิ่งโคตรคิดถึงโมเลย กูจะสู้ให้มึงถึงที่สุดเลยจะทวงความยุติธรรมให้กับมึง มึงอยู่ให้กำลังใจกูด้วยนะเว้ย
หลังจากที่รายการคนอวดผีกลับมาอีกครั้งเรียกได้ว่าคัมแบคอย่างสมศักดิ์ศรีค่ะ ประเดิมเทปแรกรายการคนอวดผี 413 ใน EP แตงโมนิดาเทปที่ไม่ได้ถูกออกอากาศจะกลับมาอีกครั้ง หลังถูกดองไว้ 3 ปีเต็มๆค่ะ ภายใต้คำถามของสังคมนะคะว่าทำไมถึงดูไม่ได้ เนื่องจากปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าการจากไปของดาราสาวผู้ล่วงลับยังมีอีกหลายข้อสงสัยที่ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนค่ะ จนล่าสุดได้ออนแอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนวันพุธที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยคนอวดผี EP นี้นะคะ ถูกบันทึกไว้เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2565 ค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการจากไปของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์หลังจากที่เธอพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจมลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ขณะที่ล่องเรือกับเพื่อนๆอีก 5 คน กลางดึกของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ก่อนที่จะพบร่างในเวลาต่อมาค่ะ โดยทางรายการได้เชิญแอนนาและฮิปโปเพื่อนสนิทของแตงโมมาพูดคุยเรื่องราวลี้ลับกับริวจิตสัมผัสและเจนญาณทิพย์ในช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผี โดยกฤษณ์ศรีภูมิเศรษฐ์ที่รับหน้าที่พิธีกรในขณะนั้นนะคะ ได้บอกว่าตอนต้นทางรายการได้ให้ข้อมูลกับทางคุณริวและคุณเจน แต่ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขรูปภาพ แต่จะไม่มีใครรู้เลยว่าแขกรับเชิญที่มาเป็นใคร และเรื่องราวที่จะคุยเป็นอย่างไรบ้างทีมงานได้ให้เพียงวันเดือนปีเกิดของแขกรับเชิญเท่านั้น นั่นก็คือวันเดือนปีเกิดของแอนนาฮิปโปและแตงโม ซึ่งจะเห็นได้ว่าทีมงานไม่ได้ให้ข้อมูลชื่อจริงและชื่อเล่นของแขกรับเชิญ มีเพียงตัวเลขต่างๆที่ปรากฏอยู่ในชีวิตของทั้ง3คนเท่านั้น ทางกฤษจึงหันไปถามริวจิตสัมผัสว่าพอได้เห็นข้อมูลแล้วเป็นยังไงบ้าง ริวจิตสัมผัสตอบว่าตอนเจ้าหน้าที่เอากระดาษมาให้1แผ่นแล้วเขียนว่าหญิงหญิงหญิงและวันเดือนปีเกิด3คนเรียงกัน พออ่านตัวเลขนี้ปุ๊บ เขามาแจ้งด้วยตัวเขาเอง เขาบอกว่าพี่ริวโมเอง และผมก็ทำอะไรไม่ถูก ผมร้องไห้เลย เนี่ยมาอีกแล้ว ตอนเขาอยู่เขากับผมรู้จักกัน แล้วน้องน่ารักกับผมมาก น้องเป็นดารา ถ้าเรานับกันว่าอยู่ในวงการมาก่อนเราต้องเรียกว่าเขาเป็นรุ่นพี่ แต่น้องน่ารักกับผมมากน้องเจอพี่ริวที่เวิร์กพอยท์ทุกครั้งน้องจะเข้ามากอดและทักพี่ริวก่อนเสมอไม่เคยหยิ่งว่าตัวเองเป็นใครเป็นอะไรระดับไหนแต่น้องน่ารักมาก เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีเสียงหนึ่งบอกผมว่าพี่ริวโมเอง ย้อนกลับไปหลังจากที่ริวได้เห็นตัวเลขของทั้ง3คนนะคะก่อนวินาทีที่การถ่ายทำของรายการจะเริ่มขึ้นโดยริวนั้นได้พูดทั้งน้ำตาพร้อมกับสะอื้นเล่าถึงสิ่งที่ได้สัมผัสว่าพี่เสียใจโมเขาบอกว่าเขายังวนเวียนกับคนที่พยายามวิ่งช่วยเหลือเขาอยู่ตามที่พี่เห็นและพี่ได้ยินเขาบอกว่าเขาตกลงไปแล้วมีการร้องมันร้องร้องให้ช่วยแต่ว่าทำไมมันถึงไม่ช่วยกัน ทีมงานก็ได้ถามว่าเขาดูโอเคไหมริวจิตสัมผัสตอบว่าไม่โอเค ทีมงานเลยถามอีกว่าเขาอยู่ตรงนี้ไหมคะพี่ริวริวก็บอกว่าไม่อยู่ริวได้ยินแต่เสียงแต่เขาบอกแค่ว่าลงไปเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตายเลยทันทีนี่ทำไมไม่ช่วยเขาล่ะซึ่งบางข้อมูลที่ริวสัมผัสได้นะคะจะมีเพียงเพื่อนทั้งสองคนเท่านั้นที่จะได้รับทราบข้อความเหล่านั้นซึ่งคุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะคะขณะที่คุณเจนญาณทิพย์เองก็บอกถึงสิ่งที่สัมผัสได้และได้เห็นนะคะว่าตอนที่อยู่ในห้องทีมงานจะให้รูปมาก่อนรูปหนึ่งพอดูรูปปุ๊บก็เลยบอกเอ๊ะนี่ไม่ใช่ผู้หญิงนี่ทีมงานก็เงียบผู้หญิงคนนี้นึกถึงคนที่จากไปและภาพของคุณแตงโมก็ขึ้นมาเลยอยู่ในรูปภาพที่ซ้อนกันอยู่แบบนี้เห็นภาพว่าคนนี้เป็นเพื่อนสนิทและเห็นภาพว่าร้องไห้ตลอดเหมือนกับเอารูปมาดูเอาภาพมาดูแล้วร้องไห้ตลอดแล้วก็ชี้ไปทางแอนนาบอกว่าคนนี้แหละค่ะที่ทีมงานให้รูปมาทางแอนนาก็ตอบว่าจริงค่ะ เจนบอกว่าทีมงานเขาให้มาอีกรูปหนึ่งคือเป็นรูปของฮิปโปก็เป็นภาพย้อนไปเลยว่าพี่คนนี้ใส่รองเท้าให้คนตายเป็นภาพเย็บเหมือนเย็บอะไรให้ที่ส้นเท้าไม่รู้เย็บแล้วใส่ให้เหมือนคนตายพยายามสื่อว่าอยากให้สองคนนี้มาแล้วเหมือนอยากให้สองคนนี้อธิษฐานจิตถึงผู้ตายว่ามีอะไรให้มาบอก ขณะที่ฮิปโปเองก็ได้อธิบายในส่วนนี้นะคะว่าทุกครั้งที่เขาออกงานหนูจะเป็นคนดูแลเขาทุกอย่างตั้งแต่หัวจรดเท้าหลังจากที่เขาป่วยเป็นซึมเศร้ามา2ปีเขาเพิ่งจะได้ออกงานมาล่าสุดเหมือนเขายืนส้นสูงไม่ไหวหนูก็ต้องไปช่วยเอารองเท้าเข้ารองเท้าออกทุกงานหนูจะเป็นคนใส่รองเท้าให้เขาตลอดเพราะหนูรู้ว่าเขาต้องเหนื่อยในช่วง3เดือนสุดท้ายนี้หนูอยู่กับเขาจนแฟนเขากลับมาแล้วก็นั่งเฝ้าเขาอยู่เจนญาณทิพย์อธิบายต่อด้วยนะคะว่าตอนที่ดูรูปภาพมันขึ้นมาเป็นเรื่องราวเขาพยายามจะสื่อว่าสิ่งที่สื่อผ่านรูปคนตายต้องการจะให้รู้ว่าเขานึกถึงคุณสองคนนี้มากถึงขั้นให้ดิฉันเห็นภาพขึ้นมาในรูปภาพเขาขอบคุณสองคนนี้ที่ไปทำบุญให้เขา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทางริวจิตสัมผัสและเจนญาณทิพย์สัมผัสได้จากภาพและวันเดือนปีเกิดของแขกรับเชิญเท่านั้นค่ะ จากนั้นทางรายการก็ให้ทางแอนนาฮิปโปจุดธูปเชิญวิญญาณของแตงโมให้มาสื่อสารในสตูดิโอ โดยแอนนาบอกว่าโมเธอมาได้เลยนะ ถ้าเธออยู่แถวนี้หรือว่าเธออยากสื่อสารอะไร เธอก็มานะ มาคุยกันสักครั้ง ฉันก็อยากจะรู้ว่าเธอติดค้างหรือติดขัดหรือต้องการอะไรเป็นครั้งสุดท้ายอยู่หรือเปล่า จากนั้นเจนญาณทิพย์ก็บอกว่าตอนที่ทำสมาธิหลับตาทำสมาธิเสร็จปุ๊บ เขามาเป็นตัวคุณแตงโม แล้วชุดที่มาข้างในเป็นสีโอโรสแต่ชุดข้างนอกมีแค่ครึ่งเดียวเหมือนชุดที่คลุมมันหายไปครึ่งหนึ่ง เขาดูตาเศร้าและในตาร้องไห้ตลอด ตอนที่มาให้เห็นตาแดงร้องไห้เหมือนเขาเสียใจ อันนี้ชัดเลยคือที่เขาพูดว่าอยากกลับบ้าน คำนี้ชัดมาก แล้วก็คิดถึงทุกคน แล้วก็อยากกลับบ้าน พูด2ครั้ง คิดถึงทุกคนพูดครั้งหนึ่ง แล้วดิฉันก็สื่อสารอีกจิต เขาก็บอกว่าเขาอยู่ไกลมาก เดี๋ยวเขาจะมา ฮิปโปก็เลยบอกว่าเขาเป็นคนที่ติดบ้านมาก ชวนไปไหนเขาไม่ค่อยจะไป จะบอกว่าจะกลับบ้านดีกว่า เจนญาณทิพย์ย้ำอีกนะคะว่าอันนี้ชัดเลยที่เขาบอกว่าอยากกลับบ้าน และเหมือนเขาจะพูดอะไรอีกเยอะ แต่ได้ยินประมาณ 2-3 คำว่าอยากกลับบ้าน คิดถึงทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเขาจะได้กลับมา เขาพูดคำนี้ด้วยนะคะ ซึ่งข้อความดังกล่าวก็ทำให้แอนนาและฮิปโปถึงกับกลั้นน้ำตาไว้แทบไม่อยู่ เจนญาณทิพย์บอกว่าคนนี้เหมือนร้องไห้ตลอดแหละ เหมือนมีอะไรติดอยู่ในใจของเขา ติดใจเรื่องเพื่อนนี่แหละ เหมือนกับไม่เคลียร์ใจอะไรสักอย่างหนึ่ง และก่อนหน้านั้นเหมือนเขาพูดกับรูปถ่ายที่อยู่ในมือถือรูปของเพื่อน พูดอะไรกับรูปนี่แหละค่ะ พูดอยู่คนเดียว แอนนาก็เลยเล่าค่ะว่าเย็นก่อนที่จะรู้ว่าได้แมวก็ได้พูดกับรูปแตงโมเหมือนที่พี่เจนบอกว่าเธอไปอ่ะเธอไม่ทิ้งอะไรไว้ให้ฉันเลยนะ เธอไม่ทิ้งของขวัญอะไรไว้ให้ฉันเลยสักอย่าง ไม่ได้ต้องการอะไรนะคะ แต่ต้องการตัวแทนที่เห็นไว้ต่างหน้า ว่าเราจะนึกถึงสิ่งนี้เมื่อเห็นโม พอฮิปโปโทรมาบอกว่าอยากจะได้แมวไหม เรารู้สึกว่าเธอได้ยินหรอกับสิ่งที่ฉันพูด กับสิ่งที่ฉันอธิษฐานขอแล้วได้เลยตั้งแต่แมวมาอยู่ด้วยก็รู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่ด้วย พอแมวมาปุ๊บรู้เลยว่าโมอยู่ด้วย ก็ยังพูดอยู่เลยว่าเธออย่าแกล้งฉันนะ มาได้นะ แต่อย่าทำให้ฉันกลัว ด้านแอนนาบอกค่ะว่าแปลกมากที่เขาไม่เคยมาหาเราเลย แต่เขาบอกเราตลอดในฝันว่าเขาอยู่ในที่ที่ดี ถ้าเขาจมน้ำเสียชีวิตเราควรจะเศร้าหรืออะไร แต่เราฝันเราตื่นขึ้นมาเรารู้สึกว่าเราอิ่มใจเหมือนรู้สึกว่าเขาได้อยู่ในภพภูมิที่ดี อันนี้คือเรื่องที่มันแปลก แต่อยากถามพี่ริวหรืออาจารย์เจนก็ได้ว่าทำไมเราถึงไม่เห็นเขาเลย ซึ่งริวก็บอกว่าวันที่เขามาหาคุณคือครั้งเดียวที่คุณไปจุดเทียนแอนนาก็เลยเล่าว่ามีคนบอกว่าให้ไปจุดเทียนให้โมขึ้นมา ก็ไปจุดอีกวันหนึ่งโมก็ขึ้นมาเลย ริวเผยต่อด้วยนะคะว่าเรื่องที่ว่าเขามาหาคุณแล้วเขาได้ยินเสียงเรียกคุณหมดแล้วทุกอย่างที่คุณทำไปคุณทำในฐานะเพื่อนที่ดีที่สุดแล้วโมก็รู้ว่าคุณป่วยเป็นอะไรคุณก็เป็นซึมเศร้าไม่ต่างกันแอนนาก็เลยตอบว่าใช่ค่ะริวก็กล่าวต่ออีกนะคะว่าโมไม่อยากให้คุณต้องอยู่ในภาวะนั้นอีกเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเพราะมันสัมผัสกันได้ด้วยใจแล้วทำไมจะต้องให้มาหาล่ะก็ในเมื่ออยู่ในใจไม่ใช่หรอจังหวะนี้นะคะแอนนามองหน้าริวพร้อมกับพยักหน้ารับค่ะจากนั้นแอนนาก็บอกว่าต้องยอมรับเลยว่าตั้งแต่โมเสียไปทำให้อาการของเราเริ่มกลับมาพูดแล้วจะร้องไห้คือหนูมีเพื่อนที่ดีในชีวิตไม่กี่คนแตงโมก็เป็นหนึ่งในนั้นเป็นหนึ่งในคนที่ดีในชีวิตทุกครั้งเราเคยคิดฆ่าตัวตายแล้วเวลาที่เขาเองคิดจะฆ่าตัวตายเขาก็จะส่งข้อความมาหาเรามันก็เป็นการเบรกซึ่งกันและกันในหลายครั้งพอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เรารับไม่ทันจริงๆ นอกจากนี้ริวได้หันไปบอกฮิปโปด้วยนะคะว่าส่วนคุณที่เขาไม่มาหาเลยเพราะโมรู้ว่าเบื้องหน้าคือคุณสนุกเบื้องหลังทุกข์เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งมากเอาตรงๆมีอะไรแบกเยอะอยากเล่าให้เพื่อนแต่ก็จะไม่ทำคืออะไรที่ทำให้เพื่อนมีความสุขคุณทำได้หมดเพราะฉะนั้นเขาไม่จำเป็นที่จะต้องมาให้คุณทุกข์อีกเพราะพวกคุณสองคนดีกับเขามากนั่นแหละคือคำตอบ ขณะที่เจนญาณทิพย์ก็บอกว่าตอนที่คุณแอนนาส่งจิตไปถึงคุณแตงโมคุณแตงโมเขาก็หันมาแล้วก็ให้ดิฉันเห็นภาพคุณแอนนาแต่ภาพไม่ใช่ผมแบบนี้เป็นเหมือนผมสั้นแล้วก็มายืนอยู่ข้างหลังของแอนนาเป็นภาพสมัยตอนเรียนหนังสือมหาวิทยาลัยแอนนาก็เลยบอกว่าใช่จะมีรูปถ่ายด้วยกันเยอะมากเมื่อก่อนแอนนาผมสั้นเมื่อก่อนยังเป็นผู้ชายอยู่ถ่ายรูปกับโมเยอะมากจากนั้นฮิปโปบอกว่าพอเรามีรูปเก่าๆเขาก็จะขออย่างเช่นรูปแอนนาแต่งชุดเซเลอร์มูนเขาก็จะชอบนั่งเก็บแล้วเอามานั่งขำเขาชอบเอารูปมาล้อและหยอกเราก่อนที่ฮิปโปเนี่ยจะพูดถึงแตงโมทั้งน้ำตานะคะว่าหนูคิดถึงเขาขอบคุณที่ยังเป็นเพื่อนกับหนูจนถึงตอนนี้ ด้านเจนญาณทิพย์บอกว่าระหว่างที่คุณฮิปโปสื่อสารและร้องไห้ดิฉันก็ทำสมาธิและใช้จิตสื่อสารวันนี้วิญญาณของคุณแตงโมได้รับรู้นะคะว่าเพื่อนสองคนนี้มาที่นี่แล้วเขาเหมือนมองมาที่คุณฮิปโปเขาอยากให้กำลังใจเพื่อนเหมือนเขาจะมีท่าให้กำลังใจซึ่งเจนนะคะก็ทำท่าชู2นิ้วกับคุณฮิปโปแล้วถามว่าเขาเคยทำไหมคะทางฮิปโปก็ตอบกลับทั้งน้ำตาเลยค่ะว่าเขาชอบถ่ายรูปส่งมาให้หนูค่ะเวลาที่เขาทำงานเสร็จเขาจะถ่ายรูปชู2นิ้วแล้วบอกว่าส่งให้เพื่อนดูนะว่าเราสู้นะเราแข็งแรงนะเราให้กำลังใจกันนะฮิปโปสู้ๆนะ ริวบอกด้วยค่ะว่าคุณจงจำไว้เลยนะเพื่อนคุณคนนี้ถ้าเขาไม่ผิดเขาไม่ยอมจำไว้เลยว่าโมจะไม่ไปไหนจนกว่าคนนั้นต้องยอมรับความจริง และพอรายการจบค่ะก็มีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวจากทางแป๊ะซะอดีตพิธีกรและเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งของแตงโมที่ได้ออกมาเปิดเผยทั้งน้ำตาหลังดูรายการจบว่าคิดถึงแตงโมมากๆโดยแป๊ะซะบอกนะคะว่าผมมีโอกาสได้นั่งดูรายการคนอวดผีนะครับคิดถึงเนาะคิดถึงโมมันเนาะทุกคนคิดถึงคิดถึงจริงๆภูมิใจนะเหมือนที่แอนนาพูดทุกอย่างเลยภูมิใจมากๆเลยนะครับกูภูมิใจมากๆเลยนะมึงโมที่กูได้เกิดมาเป็นเพื่อนมึงแล้วมึงได้เกิดมาเป็นเพื่อนกูในชีวิตนี้มีอยู่ไม่กี่คนหรอกครับที่เกิดมาเป็นเพื่อนที่ดีๆสำหรับผมหนึ่งในนั้นก็คือโมครับมันหายากนะครับและผมเองผมก็ทำไม่ดีกับโมไว้เยอะไม่เชื่อฟังโมอะไรหลายๆอย่างโมเตือนผมหลายอย่างแต่ผมไม่เชื่อจนผมต้องมาประสบปัญหาด้วยตัวเองเกเรโมเตือนผมหลายครั้งแล้วแต่ผมก็ไม่เชื่อโมเองผมยังไม่มีโอกาสได้ขอโทษโมเลยไม่มีโอกาสได้มาเจอโมเลยตอนที่ผมออกมาจากคุกแล้วผมตั้งใจจะมาเจอแต่ว่าโมไปก่อนยังไม่มีโอกาสได้ขอโทษเลยเอาชีวิตใหม่ชีวิตที่เปลี่ยนไปแล้วที่เริ่มต้นใหม่ไปเจอกับโมเลยครับทุกคนผมเสียใจจริงๆครับ พูดไปก็ร้องไห้ไปค่ะผมยิ่งดูรายการแล้วผมยิ่งโคตรคิดถึงโมเลยพอถึงตอนนี้ผมก็อยากจะบอกโมนะว่ากูจะสู้ให้มึงถึงที่สุดเลยจะทวงความยุติธรรมให้กับมึงมึงอยู่ให้กำลังใจกูด้วยนะเว้ยคิดถึงมากๆ
เหมือนมองมาที่คุณฮิปโปค่ะ
ผมมีโอกาสได้นั่งดู
ก็อยากให้แบบ เหมือนกับให้กำลังใจเพื่อนอะ
รายการคนอวดผีนะครับ
เหมือนเขาจะมีท่าให้กำลังใจเขาจะ
คิดถึงเนาะ คิดถึงโมมันเนาะทุกคน คิดถึงจริงๆ ภูมิใจนะเหมือนที่แอนนาพูดทุกอย่างเลยครับ ภูมิใจมากๆเลยนะครับ กูภูมิใจมากๆเลยนะมึงโม ที่กูได้เกิดมาเป็นเพื่อนมึงแล้วมึงได้เกิดมาเป็นเพื่อนกู ในชีวิตนี้ครับผมมีอยู่ไม่กี่คนหรอกครับที่เกิดมาเป็นเพื่อนที่ดีๆสำหรับผมอะ หนึ่งในนั้นก็คือโบครับมันหายากนะครับ และผมเองผมก็ทำไม่ดีกับโบไว้เยอะไม่เชื่อฟังโบอะไรหลายๆอย่าง โบเตือนผมหลายอย่างแต่ผมเองผมไม่เชื่อ จนผมเองผมต้องมา ประสบปัญหาด้วยตัวเองนะครับ เกเร โบเตือนผมหลายครั้งแล้วแต่ผมก็ไม่เชื่อโบเอง ผมยังไม่มีโอกาสได้ขอโทษโบเลย ไม่มีโอกาส ที่ได้มาเจอโบเลยตอนผมออกมาจากคุกแล้ว ผมตั้งใจจะมาเจอแต่ว่าโบไปก่อน ยังไม่มีโอกาสได้ขอโทษเลยเนี่ยเอาชีวิตใหม่ ชีวิตที่เปลี่ยนไปแล้ว ที่เริ่มต้นใหม่ไปเจอกับโบเลยครับทุกคน ผมเสียใจจริงๆนะครับผมยิ่งดูรายการแล้วผมยิ่งโคตรคิดถึงโบเลย มาถึงตอนนี้ผมอยากจะบอกโบนะครับว่า กูจะสู้ให้มึงถึงที่สุดเลย จะทวงความยุติธรรมให้กับมึง มึงอยู่ให้กำลังใจกูด้วยนะเว้ย คิดถึงมึงมาก
หลังจากนั้นนะคะแป๊ะซะก็ได้ออกมาไลฟ์ค่ะโดยมีช่วงหนึ่งที่พูดถึงเรื่องคดีความของแตงโมเหมือนถามหาความจริงค่ะประมาณว่าอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ออกมาอธิบายนะคะว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ว่าโมเสียชีวิตยังไงหรือไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุหรืออะไรกันแน่เพราะอะไร 1 2 3 4 อธิบายมาให้เราฟังค้นหาความจริงคนที่มีเงินเยอะกว่าเราคนที่มีคนรู้จักเยอะกว่าเราสูงกว่าเราขึ้นไปอีกคนที่มีอำนาจมีสีทีนี้เราแต่ต้องทำอะไรเขาไม่ได้เลยแบบนี้มันทำให้เราเห็นว่าในสังคมไทยคนที่อะไรสูงกว่าเราแบบนี้สามารถทำอะไรก็ได้แบบนี้งั้นหรอแล้วตาสีตาสาหรือประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับความยุติธรรมแบบนี้หรอผมว่าตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆในประเทศไทยเรากลัวว่าเราจะต้องเจออะไรแบบนี้เรากลัวว่าเราจะต้องเจออะไรที่เหมือนกับโมที่ขนาดโมเป็นนางเอกชื่อดังโมยังโดนแบบนี้แล้วตาสีตาสาคนธรรมดาแม่ค้าแม่ขายคนพนักงานบริษัทธรรมดาจะไม่ต้องเจออะไรยิ่งกว่านี้อีกหรอ ผมก็ยังเชื่อในกระบวนการยุติธรรมผมก็ยังเชื่อว่าประเทศไทยยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่อยู่เหมือนเดิมประเทศไทยยังคงน่าอยู่ถ้าบุคคลพวกนี้ที่มีอำนาจเหนือคนอื่นไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ได้แล้วผมว่าประเทศไทยและสังคมน่าอยู่กว่านี้อีกตอนนี้สังคมมันเท่าเทียมกันหมดแล้วนะครับนักการเมืองเอ่ยอะไรเอ่ยหลายๆอย่างมันก็คือหน้าที่การทำงานของคุณเท่านั้นอำนาจหน้าที่มันยังไงล่ะคือมีเงินเยอะกว่าก็สามารถรังแกพวกคนธรรมดาอย่างฉันได้อย่างนี้หรอมันไม่ใช่แล้วทุกคนก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครนะทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันหมดผมบอกเลยจากนั้นในไลฟ์นะคะก็ได้มีซีแนม AF1 ค่ะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแป๊ะซะและโมนิดาได้เข้ามาร่วมแจมในการไลฟ์โดยซีแนมก็ถามว่าเป็นยังไงเห็นว่าร้องไห้แป๊ะซะก็เลยบอกว่าพอดีดูคนอวดผีแล้วก็คิดถึงโมก็เลยร้องไห้และแป๊ะซะก็บอกกับคนที่ดูไลฟ์อยู่นะคะว่าซีแนมเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เรียนแล้วก็อยู่ด้วยกันกับโมอยู่กับแอนนาอยู่กับฮิปโปอยู่ด้วยกันหมดเลยค่ะห้องเดียวกันกลุ่มเดียวกันก่อนที่จะพูดกับซีแนมเขาว่ากูไปดูรายการมาทุกคนเขาก็คงคาดหวังว่าน่าจะพูดอะไรเกี่ยวกับที่เขาอยากฟังก็คือเกี่ยวกับคดีแต่กูชอบตรงที่รายการเขาตัดออกมาได้ดีก็คือเขาตัดมาพูดในเรื่องของเพื่อนเท่านั้นเป็นเรื่องของการสื่อสารกับเพื่อนความผูกพันระหว่างเพื่อนกับเพื่อนส่วนเรื่องที่คุณริวสามารถสื่อสารกับโมได้ว่าโมรู้สึกยังไงตกน้ำยังไงเขาไม่พูดถึงเลยเหมือนกับเขากลัวว่าจะไปพาดพิงคนอื่นกลัวจะไปมีผลต่อรูปคดีด้วยอะไรด้วยเขาก็เลยตัดมาเป็นส่วนของคำว่าเพื่อนเท่านั้นก็โอเค แต่พอกูดูแล้วมันอึดอัด มันคิดถึงโม มันเหงาก็เลยขึ้นไลฟ์อีกรอบดีกว่า เพราะว่ามันเศร้ามาก คิดถึง ชอบคำพูดแอนนาคำพูดหนึ่ง คนเราเกิดมาจะมีเพื่อนที่ดีไม่กี่คนหรอกในชีวิต หนึ่งในนั้นก็มีมึง มีโมที่ดีที่สุด มันมีอยู่ไม่กี่คน แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะคะที่แป๊ะซะได้ชวนซีแนมว่าเดี๋ยวว่างไว้ไปทำบุญให้กับโมกัน ซีแนมก็เลยบอกว่าอาทิตย์หน้าเลยดีกว่า อยากไปแล้วเดี๋ยวนัดเลย
โมไม่ได้ตายเพราะ อุบัติเหตุเพราะอะไรบึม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 1 2 3 4อธิบายมาให้เราฟังค้นหาความจริงคนที่มีเงินเยอะกว่าเรา คนที่มีคนรู้จักเยอะกว่าเรา สูงขึ้นไปอีกเรายังอยู่เท่านี้ บุคคลธรรมดาประชาชนอยู่เท่านี้ คนที่มีอำนาจมีสีขึ้นไปอีกคราวนี้เราแตะตัวทำอะไรเขาไม่ได้ทำอย่างนี้มันทำให้เราเห็นว่าคนในสังคมไทยสามารถคนที่มีอะไรสูงกว่าเราแบบนี้สามารถทำอะไรก็ได้แบบนี้งั้นเหรอ แล้วคนที่ไม่ได้ตาสีตาสาหรือคนประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับความยุติธรรมแบบนี้เหรอ ผมว่าตรงนี้นะครับมันเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆในประเทศไทยเรากลัวว่าเราจะต้องเจออะไรแบบนี้เรากลัวว่าเราจะต้องเจออะไรที่เหมือนกับโมที่มีคนที่ขนาดโมเป็นนางเอกชื่อดังนะเว้ยโมยังโดนแบบนี้แล้วตาสีตาสา คนธรรมดาคะแม่ค้าแม่ขายคนพนักงานบริษัทธรรมดา จะต้องไม่ต้องเจออะไรแบบนี้อีกหรอกว่านี้อีกหรอประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่นะครับ อยากจะพูดให้ฟังนะครับ ทุกคน แป๊บหนึ่ง นะครับประมาณนี้นะครับอยากจะบอกทุกคน เป็นกำลังใจให้นะครับผมว่าเชื่อว่าผมก็ยังเชื่อในกระบวนการการยุติธรรมผมก็ยังเชื่อนะว่าประเทศไทยยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่อยู่เหมือนเดิม นะครับประเทศไทยยังคงน่าอยู่ถ้าบุคคลพวกนี้ที่มีอำนาจเหนือกว่าคนอื่นมันไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ได้แล้วผมว่าประเทศไทยยังน่าอยู่สังคมแม่งน่าอยู่กว่านี้อีกตอนนี้สังคมมันเท่าเทียมกันหมดแล้วนะครับ นักการเมืองอะไรอะไรหลายๆอย่างคุณก็แค่มันก็คือหน้าที่การทำงานของคุณเท่านั้น อำนาจหน้าที่ มันเป็นยังไงอะ คือมีเงินเยอะกว่าก็สามารถรังแกพวกคนธรรมดาแบบฉันได้อย่างนี้เหรอ รวยกว่าขับรถแพงกว่า หน้าที่การงานดีกว่าก็คือจะมารังแกพวกแม่ค้าหรือคนแบบธรรมดาแบบพวกฉันได้อย่างนี้เหรอมันไม่ใช่นะครับอยากให้ทุกคน นะครับผมแล้วทุกคนก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครด้วยนะครับอย่าไปทำแบบนี้กับใครด้วย คนเกิดมาเป็นมนุษย์แม่งเท่าเทียมกันหมดนะครับผมบอกเลย นะครับ เดี๋ยวผม เห็นซีแนมกดมาเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอคุยกับเพื่อนผมแป๊บนึงนะครับซีแนม AF1 นะครับผม ว่าไง
เป็นไง
เมื่อกี้ฉันดูรายการคนอวดผี
เอ
แล้วก็คิดถึง
อ จุน จุนบอกว่าอยู่ห้องเธอมาบอกเธอร้องไห้
ฉันคิดถึงไอโม คิดถึงไอโมคิดถึง
เออ เออ
ได้ฟังคำพูดแอนนา ฮิปโป นี่ก็ซีแนมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เรียนแล้วก็อยู่ด้วยกันสมัยเรียนอยู่กับโมอยู่กับแอนนา อยู่กับฮิปโปอะไรพวกนี้นะครับอยู่ด้วยกันหมดเลยนะดิวด้วยหลายๆคน
เราห้องเดียวกันกลุ่มเดียวกัน
ใช่ฮะก็ได้เรียนอยู่ห้องเดียวกันเสกเดียวกัน ก็เลยได้มีโอกาสได้สัมผัสอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้เนี่ยคำพูดของแอนนา ในรายการ คือกูดูรายการมารายการทุกคนอ่ะเขาก็คาดหวังว่า น่าจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่เขาอยากฟังนะเกี่ยวกับคดีอะไรเงี้ยแต่กูอ่ะชอบตรงที่รายการอ่ะเขาตัดออกมาได้ดีเขาถึง ก็คือเขาแค่ตัดในช่วง เพื่อนเท่านั้น แต่ เป็นเรื่องของการสื่อสารของเพื่อนความผูกพันระหว่างเพื่อนกับเพื่อน อะไรประมาณนี้ส่วนเรื่องของที่คุณริวสามารถ สื่อสารกับโมได้ว่าโมรู้สึกยังไงตกน้ำยังไงอะไรเงี้ยเขาไม่พูดถึงเลยเหมือนกับเขากลัวว่าจะไปฆ่าเขาเรียกไปพาดพิงคนอื่น
อืม
กลัวจะมีผลต่อเรื่องของคดีด้วยอะไรด้วย
คดีด้วยเออ
ใช่หลายอย่างกูเข้าใจรายการเลยเขาก็เลยตัดนางช่วงไปเป็นส่วนของคำว่าเพื่อน
อืม
เท่านั้นผูกพัน ระหว่างโมกับแมวความดีของโมเป็นยังไงนิสัยโมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็โอเคฟังแล้วก็โอเคมากๆแล้วพอกูดูแล้วเนี่ย มันอึดอัด มันคิดถึงบ้านคิดถึงโม มันเหงาเว้ยกูรู้สึกเหงารู้สึกแบบกูขึ้นไลฟ์อีกรอบนึงดีกว่ามาว่ามันเศร้ามากอะไรเงี้ยมันคิดถึงเนี้ยชอบคำพูดแอนนาอยู่คำพูดเดิมเหมือนที่กูเพิ่งส่งไปให้มึงกูบอกว่าคนเราเกิดมาในชีวิตเนี่ย จะมีเพื่อนที่ดี มีอยู่ไม่กี่คนหรอกในชีวิต
ใช่ไหม
ใช่
แต่มึงมีกูนะ
หนึ่งในนั้น
มึงมีกูนะ
ใช่หนึ่งในนั้นก็มีมึงมีโม ที่ดีที่สุดมันมีอยู่ไม่กี่คนอะไรเงี้ยว่าเดี๋ยวว่างๆไงไม่เดี๋ยวชวนไปทำบุญให้กับโมกัน
เออไปอาทิตย์หน้าเลยดีกว่าอยากไปแล้ว
ไปดิ
อาทิตย์หน้าจันทร์อังคารเดี๋ยวนัดเลย
เรียกว่าการกลับมาของเทปนี้ทำให้คนสนิทรวมถึงคนไทยทั้งประเทศคิดถึงนักแสดงสาวผู้ล่วงลับอย่างแตงโมนิดาอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ และหากมีประเด็นความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติม ทาง TOPDARA จะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยังกดเลย